สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอกระจายแจ่มนะครับพอดแคสต์ของชาวยังแจ่มครับ วันนี้อยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับมาคุยกันเรื่องของงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่สถาบันคลังสมองของชาติทำร่วมกับวช.นะครับ แล้วก็อว. หัวข้องานวิจัยนี่ชื่อน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าชื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าประเทศไทยเต็มไปด้วยคนสูงวัยในวันที่โครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมของประเทศชาติยังไม่พร้อมครับ ผู้สูงอายุที่ยังคุณประโยชน์กระบวนทัศน์กลไกมาตรการประสบการณ์และข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับ ก็จะเป็นพอดแคสต์ที่เราว่าด้วยงานวิจัยนี้ แล้วก็จะค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ เราเริ่มต้นกันด้วยคำที่ว่าสังคมสูงวัยคืออะไรกันก่อนนะครับ เรา มาเริ่มจากการทำความเข้าใจคำนี้กันก่อนครับ สังคมสูงวัยคือสังคมที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นได้อยู่ 3 ระดับด้วยกันครับ ได้แก่ เขาเรียกว่า Age Society นะครับ หรือผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปมีมากกว่า10% หรืออายุ 65 ปีขึ้นไปมีมากกว่า7%นะครับ เราไปที่ต่อไปนะครับ เป็นระดับที่ 2 ก็คือ Complex Age Society สัดส่วนของผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปมีมากกว่า20%หรือ 65 ปีขึ้นไปมีมากกว่า14% แล้วก็เป็น Super Age Society นะครับ ที่สัดส่วนของผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปมีมากกว่า28%หรือ 65 ปีขึ้นไปมีมากกว่า20%นอกจากนี้ยังมีคำว่า Aging Society ครับ ที่หมายถึง การมีประชากรโดยรวมเฉลี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเกิดจากปัจจัยหลายอย่างด้วยกันนะครับ เช่นการลดลงของอัตราการเกิด และก็อัตราการตายรวมถึงอายุขัยที่ยาวขึ้น และสถานการณ์ปัจจุบันในเอเชียแปซิฟิกเป็นอย่างไรบ้าง ในปี 2022 ครับ ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีประชากรผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปถึง 670 ล้านคนเลยทีเดียว หรือคิดเป็น 1 ใน 7 ของประชากรทั้งหมดครับ และในปี 2050 ครับ ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 1.3 พันล้านคน หรือประมาณ 1 ใน 4 ของประชากร ทั้งนี้ครับ ผู้หญิงคิดเป็นสัดส่วนมากกว่าผู้ชายครับ โดยมี54%ของประชากรสูงอายุทั้งหมด ประเทศจีนครับครองแชมป์จำนวนผู้สูงอายุมากที่สุดในภูมิภาคนะครับ ด้วยจำนวนกว่า 567.7 ล้านคน และคาดว่าจะเพิ่มเป็น 509.4 ล้านคนในปี 2050 ครับ ส่วนประเทศไทยของเรานั้นก็ติดอันดับที่ 8 ด้วยนะครับจำนวนผู้สูงอายุ 15.8 ล้านคน และก็จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 38.3 ของประชากรทั้งหมดในปี 2050 ครับ ความท้าทายที่มาพร้อมกับสังคมสูงวัยก็คือ ข้อแรกก็คืออาจจะเป็นการปรับตัวของโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าจำนวนแรงงานเนี่ยจะลดลงเมื่อคนเกษียณอายุเพิ่มมากขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อการผลิตและก็การเจริญเติบโตของ GDP นะครับ ระบบสวัสดิการและการดูแลสุขภาพก็จะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายครับ ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพและสวัสดิการสังคมจะสูงมากขึ้นครับต่อมาครับอีกหนึ่งความท้าทาย ซึ่งเป็นความท้าทาย1ใน3เนี่ยคือการเรื่องของการพัฒนาเมืองและพื้นที่อยู่อาศัยครับ ต้องรองรับความต้องการเฉพาะ เช่นการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชน และการออกแบบที่อยู่อาศัยที่ต้องปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันครับมีโอกาสในการใช้ประโยชน์จากผู้สูงอายุที่ยังคุณประโยชน์หรือว่า productive aging นั่นเอง ซึ่งผู้สูงอายุที่มีความรู้และประสบการณ์ยังมีความสามารถในบทบาทของเศรษฐกิจและสังคมได้นะครับ โดยโอกาสในสังคมผู้สูงอายุเนี่ยแม้ว่าจะมีความท้าทาย แต่สังคมสูงวัยก็เปิดโอกาสใหม่ๆเช่นกันนะครับ เช่นการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ตอบโจทย์ผู้สูงอายุและก็สุขภาพเทคโนโลยีและที่อยู่อาศัย การส่งเสริมบทบาทของผู้สูงอายุในตลาดแรงงาน เช่น งานที่ปรึกษางานพาร์ทไทม์หรือการเป็นผู้ประกอบการและการพัฒนาชุมชนและพื้นที่ที่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆครับที่จะเกิดขึ้นในสังคมผู้สูงอายุของเรา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของสถานการณ์ผู้สูงอายุในประเทศไทยซะหน่อยนะครับ ในปี 2564 ครับ ประเทศไทยมีผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 13.36 ล้านคน หรือคิดเป็นร้อยละ 19.6 ของประชากรทั้งหมด โดยมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเล็กน้อยนะครับ คิดเป็นร้อยละ 55.3 กับร้อยละ 44.7 เมื่อพิจารณาแบ่งกลุ่มผู้สูงอายุตามช่วงวัยจะมีดังนี้ครับผู้สูงอายุวัยต้นก็คือ 60 ถึง 69 ปีมีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ 57.2 นะครับ ซึ่งผู้สูงอายุในกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ยังแข็งแรงแล้วก็ยังพึ่งพาตัวเองได้ ผู้สูงอายุในวัยกลางก็คือจะมีอายุตั้งแต่ 70 ถึง 79 ปีครับ คิดเป็นร้อยละ 29.5% และปิดท้ายด้วยผู้สูงอายุวัยปลายครับ ซึ่งมีอายุ 80 ปีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 13.3 นั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประชากรในช่วง 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยย้อนกลับไปในปี 2513 ครับ ประเทศไทยมีผู้สูงอายุเพียง 1.7 ล้านคนหรือว่าคิดเป็น 4.9% คิดเป็นร้อยละ 4.9 นะครับของประชากรทั้งหมด แต่ในปี 2563 นะตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ เพราะว่าตัวเลขนั้นเพิ่มขึ้นเป็น 12 ล้านคนหรือร้อยละ 18.1 นี่คือภาพสะท้อนครับการเปลี่ยนแปลงจากสังคมที่มีประชากรวัยเยาว์เป็นหลักมาสู่การเป็นสังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบในปี 2565 ซึ่งหมายถึงผู้สูงอายุมีสัดส่วนมากกว่าร้อยละ 20 ของประชากรนะครับโดยความท้าทายที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรเนี่ยหนึ่งในประเด็นที่ต้องจับตามองก็คืออัตราการพึ่งพิงวัยผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ภาระของประชากรวัยแรงงานที่สามารถดูแลผู้สูงอายุครับในปี 2537 เนี่ยอัตราการพึ่งพิงเนี่ยอยู่ที่ 10.7 หรือแรงงาน 100 คนครับดูแลผู้สูงอายุ 11 คน แต่ในปี 2564 เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 30.5 หรือแรงงาน 100 คนเนี่ยต้องดูแลผู้สูงอายุถึง 31 คนด้วยกัน ปัจจัยที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ย มีอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆด้วยกันก็คือ 1. การลดลงของอัตราการเจริญพันธุ์ครับจาก 6.29 ในปี 2508 เนี่ยเหลือเพียง 1.3 ในปี 2561 ข้อที่ 2 ก็คือการลดลงของประชากรวัยแรงงานครับจาก 43 ล้านคนในปี 2563 คาดว่าจะลดลงเหลือแค่ 36 ล้านคนในปี 2583 ครับผลลัพธ์ก็คือประเทศไทยกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจและระบบสวัสดิการอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครัวเรือนในประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับเพราะว่าครัวเรือนไทยในอดีตมักมีสมาชิกหลากหลายวัยครับแต่ปัจจุบันจำนวนสมาชิกในครัวเรือนลดลงอย่างต่อเนื่องจากเฉลี่ย 5.2 คนในปี 2523 เหลือเพียง 3.11 คนในปี 2563 ครับนอกจากนี้ยังพบแนวโน้มที่ผู้สูงอายุครับ จะอาศัยอยู่ลำพังเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.0 ครับในปี 2563 หรืออยู่เฉพาะกับคู่สมรสนะครับก็อยู่ที่ประมาณร้อยละ 6.2 ผลกระทบคือความสามารถของครอบครัวในการดูแลผู้สูงอายุเริ่มลดลงครับสอดคล้องกับข้อมูลที่ระบุว่าผู้สูงอายุที่พึ่งพารายได้จากบุตรก็ลดลงด้วยครับร้อยละ 52.3 ในปี 2550 เนี่ย เหลือเพียงร้อยละ 34.9 ในปี 2560 ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น เราก็จะไปเชื่อมโยงครับกับโอกาสและก็ทางออกสำหรับสังคมสูงวัยในประเทศไทย แม้สถานการณ์นะครับจะดูท้าทายมากๆ แต่ก็มีโอกาสให้กับประเทศไทยพัฒนานโยบายและกลไกใหม่ๆ เช่น การส่งเสริมให้ผู้สูงอายุที่ยังพึ่งพาตนเองได้นะครับมีบทบาทในเศรษฐกิจ การพัฒนาระบบสวัสดิการที่ยั่งยืน และก็การออกแบบพื้นที่และบริการที่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุด้วยนะครับ อนาคตและสถานการณ์ของสังคมผู้สูงวัยในประเทศไทยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตามองนะครับ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรในอีก 20-50 ปีข้างหน้า มาดูกันว่าการคาดการณ์ในระยะใกล้และระยะกลางกันก่อนครับ ในปี 2583 นะครับจำนวนประชากรไทยจะลดลงจาก 66.5 ล้านคน เหลือ 65.4 ล้านคน สัดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 18.8 เป็นร้อยละ 31.4 จำนวนผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ จาก 12 ล้านคนเป็น 20.5 ล้านคน เมื่อมองไปไกลกว่านั้นนะครับ ในปี 2615 มองยาวๆนะครับ เกือบๆ 50 ปี หากอัตราการเกิดยังลดลงเรื่อยๆ ผู้หญิงเฉลี่ยให้บุตรเพียง 1.2 คนหรือน้อยกว่านั้น ประชากรไทยจะลดลงเหลือ 52 ล้านคนครับ สัดส่วนผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 41.9 การเปลี่ยนแปลงในระยะยาว 100 ปีข้างหน้ามาดูกันครับว่ามีการคาดการไว้อย่างไร ในปี 2665 ประชากรไทยอาจจะเหลือเพียงแค่ 28 ล้านคนเท่านั้นครับ สัดส่วนประชากรเยาว์วัย 0 ถึง 14 ปีเนี่ยจะลดลงจาก 16.6 ล้านคนในปี 2564 เหลือเพียง 8.4 ล้านคน ประชากรวัยทำงานตั้งแต่ 15 ปีจนถึง 59 ปี จะลดลงจาก 64.6 เหลือร้อยละ 44.8 ในขณะที่สัดส่วนของผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากครับ เกือบ 50% เลยครับเขาตัวเลขเขาจะอยู่ที่ประมาณ 46.8 นะครับ ตัวเลขเหล่านี้ที่เราเห็นเนี่ยบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโครงสร้างประชากร ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมเท่านั้นครับ แต่ยังส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาวอีกด้วย หากเรามองอย่างนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามองไปถึงความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงประชากรในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามีเรื่องท้าทายอยู่ประมาณ 3 เรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกคือแรงงานจะลดลงครับ ประชากรวัยแรงงานจะลดลงทำให้แรงกดดันเพิ่มขึ้นในระบบเศรษฐกิจโดยเฉพาะการผลิตและการจ้างงาน ภาระดูแลผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้นครับ ระบบสวัสดิการสังคมและสุขภาพต้องรองรับประชากรผู้สูงอายุจำนวนมากขึ้น อัตราพึ่งพิงวัยสูงอายุอาจกลายเป็นภาระสำคัญ ให้กับครอบครัวแล้วก็เป็นภาระให้กับรัฐด้วย การลดลงของประชากรวัยเยาว์นะครับส่งผลต่อการพัฒนาเยาวชน ในอนาคตครับทางด้านการศึกษาและทักษะที่จำเป็นต่อเศรษฐกิจสังคมและก็ต้องสร้างระบบที่ส่งเสริมการเกิดและก็การดูแลเด็ก ขึ้นมาใหม่ด้วย โอกาสจากสังคมผู้สูงอายุนั้นในหัวข้อนี้เมื่อเราเห็นการคาดการณ์ไประดับ100ปีเนี่ยถ้าเกิดเรายังมองในมุมที่ว่าเอ้ยมันยังมีโอกาสอะไรอยู่บ้างเนี่ยก็ยังพอให้เห็นได้นะครับเช่นการส่งเสริมให้เป็น productive aging นะครับผู้สูงอายุที่มีศักยภาพสามารถเป็นแรงงานหรือ เป็นที่ปรึกษาในระบบเศรษฐกิจได้นวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์มากๆการสร้างเมืองก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำอย่างไรให้เหมาะกับผู้สูงอายุอยู่นะครับ เราขยับมาที่เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือสังคมสูงวัยและความท้าทายทางด้านการคลังครับประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายที่เรียกว่าแก่ก่อนรวยและแก่โดยไม่มีสวัสดิการเพียงพอครับตามข้อมูลจากสถาบันวิจัยและการพัฒนาประเทศ TDRI ประเทศไทยใช้เวลาสั้นมากในการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่สังคมสูงวัยเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วที่มีเศรษฐกิจที่มั่นคงกว่าครับผลที่ตามมาก็คือผู้สูงอายุเป็นกลุ่มประชากรที่ยากจนที่สุดในประเทศโดยในปี 2558 ผู้สูงอายุร้อยละ 34.3 มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนครับก็คือน้อยกว่า 2,647 บาทต่อเดือน ค่าใช้จ่ายในการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2555 สัดส่วนรายจ่ายสวัสดิการผู้สูงอายุคิดเป็นร้อยละ 1.5 ของรายได้ประชาชาตินะครับและเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 2.2 ในปี 2564 เมื่อพิจารณาสัดส่วนต่อรายได้ของภาครัฐจากร้อยละ 7.58 ในปี 2555 หรือประมาณสัก 1.7 ละแสนล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 9.25 ในปี 2564 หรือประมาณ 4.64 แสนล้านบาทการเพิ่มขึ้นนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากจำนวนผู้สูงอายุในโครงสร้างประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และงบประมาณสำหรับสวัสดิการผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างความต้องการของงบประมาณสำหรับผู้สูงอายุครอบคลุมหลายด้านเลยครับเช่นเงินบำเหน็จบำนาญของข้าราชการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแผนบูรณาการเพื่อรองรับสังคมสูงวัยมีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่สัก 2-3 ตัวเลขนะครับในปี 2553 งบประมาณสำหรับผู้สูงอายุอยู่ที่ 1.09 แสนล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น 2.96 แสนล้านบาทในปี 2562 หรือเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 171.23 ภายใน 10 ปี ในปี 2562 รายจ่ายนี้ถูกจัดสรรเป็นดังนี้ครับ ร้อยละ 75.53 สำหรับเงินบำเหน็จบำนาญของข้าราชการ ร้อยละ 24.27 สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และร้อยละ 0.2 สำหรับแผนบูรณาการเพื่อรองรับสังคมสูงวัยครับ ความท้าทายจากสภาวะขาดแคลนแรงงานก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราจะต้องดูกันนะครับ เมื่อเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบครับจำนวนประชากรวัยแรงงานลดลงส่งผลกระทบแน่นอนครับ การผลิตในเศรษฐกิจของประเทศเราภาระภาครัฐที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายสวัสดิการ การจัดสรรงบประมาณของภาครัฐมีข้อจำกัดเนื่องจากความจำเป็นในการลงทุนในภาคส่วนต่างๆ ปัญหาหนี้สินของภาครัฐเองก็มีอยู่มากนะครับ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจโลกที่ส่งผลต่อรายได้ประชาชาตินะครับ เมื่อเข้าสู่สังคมสูงวัยความท้าทายก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สิ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องท้าทายแน่ๆก็คือภาวะขาดแคลนแรงงานในสังคมสูงวัยครับ การเปลี่ยนโครงสร้างประชากรเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาเลย ในปี 2564 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทยที่จำนวนเด็กเกิดใหม่น้อยกว่าจำนวนผู้สูงอายุครับ โดยมีเด็กเกิดใหม่เพียง 554,570 คน ขณะที่ผู้สูงอายุมีจำนวน 563,650 คน นอกจากนี้ครับสัดส่วนของประชากรวัยแรงงาน ในปี 2565 เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 64.7 นะครับร้อยละ 64.7 และคาดว่าจะลดลงเหลือร้อยละ 55.5 ในปี 2583 การลดลงนี้สะท้อนปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่กำลังจะทวีคูณขึ้นนะครับ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและหน้าต่างโอกาสที่กำลังจะปิดลง ประเทศไทยเคยอยู่ในช่วงหน้าต่างโอกาสทางประชากรครับ เมื่อประชากรวัยแรงงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาเนี่ยสัดส่วนของประชากรวัยแรงงานเริ่มลดลง ซึ่งหมายความว่า หน้าต่างนี้ก็จะปิดลงด้วยนะครับ แรงงานที่มีอายุต่ำกว่า 45 ปีลดลงในขณะที่แรงงานที่มีอายุมากกว่า 45 ปียังเพิ่มขึ้นจนถึงปี 2563 ผลที่ตามมาคืออะไร ประสิทธิภาพทางการผลิตเนี่ยลดลงแน่นอนครับ เนื่องจากแรงงานที่มีอายุมากมีระดับการศึกษาต่ำกว่า การแข่งขันในยุคดิจิทัลและเศรษฐกิจโลกมีความท้าทายมากขึ้น เนื่องจากแรงงานรุ่นใหม่มีทักษะและการศึกษาสูงกว่า ทักษะเนี้ยแรงงานรุ่นใหม่เนี่ยก็กำลังหดตัวลงน้อยลง วิกฤตแรงงานในอนาคตมีตัวอย่างให้เห็นหนึ่งประเทศนะครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่น หากแนวโน้มนี้ดำเนินต่อไปประเทศไทยอาจจะเข้าสู่วิกฤตแรงงานเช่นเดียวกันกับการเกิดขึ้นในญี่ปุ่นครับ ในญี่ปุ่นพบว่าภาคเกษตรกรรมเป็นภาคที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด เพราะคนรุ่นใหม่ไม่สนใจเข้าสู่อาชีพเกษตรกรรมครับ คนรุ่นใหม่มุ่งสู่การเป็นผู้ประกอบการหรือสร้างธุรกิจด้วยตัวเองทำให้แรงงานภาคผลิตและบริการลดลง รัฐบาลญี่ปุ่นแก้ปัญหาด้วย Friend โปรแกรมครับ ซึ่งสนับสนุนงบประมาณให้กับคนรุ่นใหม่เรียนรู้เข้าสู่อาชีพเกษตรกรรม รวมถึงจัดหาที่ดินให้ใช้ทำการเกษตรด้วย แนวทางนี้ช่วยดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้กลับไปอยู่ในภาคเกษตรอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ความท้าทายในการกำหนดนโยบายระดับประเทศ การลดลงของแรงงานไทยส่งผลต่อการ โดยตรงต่อ 1. การขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับ ในยุคที่ประชากรวัยแรงงาน ลดลง การขับเคลื่อนเศรษฐกิจถูกผลกระทบมาก การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่มีมุ่งหมายให้ประเทศไทยมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวมากกว่า 15,000 ดอลลาร์สหรัฐในปี 2580 ก็เป็นความท้าทาย สิ่งที่จำเป็นที่ต้องศึกษาและพัฒนานโยบายที่ตอบโจทย์ก็คือ สนับสนุนแรงงานรุ่นใหม่ให้มีทักษะความรู้จูงใจให้คนรุ่นใหม่กลับภูมิลำเนาเพื่อสร้างอาชีพในชุมชน เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงอาชีพเกษตรกรรมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับแรงงานในส่วนต่างๆ นี่คือความท้าทายในระดับประเทศนะครับ และโอกาสจากแรงงานผู้สูงอายุในไทยเรามีบ้างไหม สถานการณ์ปัจจุบันแรงงานผู้สูงอายุในไทยจากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2564 พบว่าผู้สูงอายุในไทยเนี่ยร้อยละ 36.9 หรือประมาณ 1 ใน 3 ยังคนทำงานอยู่นะครับ ผู้สูงอายุชายมีอัตราทำงานสูงกว่าผู้สูงอายุหญิง เทียบกันประมาณสักผู้ชายเนี่ยประมาณร้อยละ 56.9 ผู้หญิงก็อยู่ที่ 43.1 ร้อยละ 71.9 ของผู้สูงอายุที่ยังทำงานอยู่สำเร็จการศึกษาระดับต่ำกว่าประถมศึกษา ผู้สูงอายุในชนบททำงานมากกว่าผู้สูงอายุในเมืองเกือบเท่าตัวเลยครับ อยู่ที่ร้อยละ 64.4 เทียบกับร้อยละประมาณ 35.6 คือ 64.4 เนี่ยเป็นผู้สูงอายุในชนบทที่ยังทำงานอยู่ ส่วนผู้สูงอายุในเมืองเนี่ยลดลงเหลือที่ประมาณสักร้อยละ 35.6 ทั้งนี้ครับผู้สูงอายุในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอัตราทำงานสูงสุดในประเทศไทยครับ ก็คือร้อยละ 32.4 ในขณะที่กรุงเทพมหานครมีอัตราต่ำสุด บทบาทของแรงงานผู้สูงอายุในเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญครับ ผลสำรวจดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าผู้สูงอายุในไทยยังมีบทบาทเชิงเศรษฐกิจในฐานะผู้ผลิตโดยเฉพาะภาคการเกษตรครับ 60.8% ของแรงงานผู้สูงอายุ ทำงานในภาคการเกษตรและประมง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทย แรงงานในระบบมีเพียง 6.2 แสนคน ก็ 620,000 คนโดยประมาณนะครับ เทียบกับแรงงานนอกระบบที่มีถึง 4.25 ล้านคน การทำงานของผู้สูงอายุไม่ได้สะท้อนแค่เพียงโอกาส แต่ยังสะท้อนปัญหาความยากจนและก็ข้อจำกัดในชีวิตที่ผ่านมา อาทิเช่น การศึกษาที่ต่ำนะครับ การพึ่งพารายได้จากงานเพื่อความอยู่รอดนะครับ โอกาสในการพัฒนาแรงงานผู้สูงอายุมีอยู่ไหมครับ แรงงานผู้สูงอายุไม่ได้เพียงช่วยลดการกระทบการขาดแคลนแรงงานเท่านั้น แต่ยังเป็นสามารถเป็นกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ๆ ได้ด้วยนะครับ เช่น การเพิ่มสัดส่วนผู้สูงอายุที่ทำงานมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรสูงวัย การสนับสนุนแรงงานผู้สูงอายุ ในอาชีพที่มีทักษะ เช่น งานในภาคของธุรกิจสีเขียว พวกนี้เป็นโอกาสที่เราน่าจะพัฒนาไปสู่แรงงานผู้สูงอายุ จากการศึกษาของ TDRI ในปี 2566 ครับ งานในกลุ่มธุรกิจสีเขียวหรือ Green Job เนี่ยจะเปิดโอกาสให้ แรงงานในทุกวัยเลย เช่น แต่คุณก็ต้องมีเขาเรียกว่าไง Green Enhanced Skill Job หรืองานเดิมที่ต้องปรับตัวเพื่อสอดคล้องกับเศรษฐกิจสีเขียว หรือ Green New and Emerging Job ก็คืองานใหม่ที่เกิดขึ้นจากเศรษฐกิจสีเขียว แรงงานผู้สูงอายุที่ได้รับการพัฒนาทักษะและปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาด แรงงานในอนาคตสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ คือ Green Economy หรือธุรกิจสีเขียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะเข้ามาอุดรอยรั่วให้กับแรงงานผู้สูงอายุยังดำเนินต่อไปได้ โดยมาตรการที่จำเป็นสำหรับแรงงานผู้สูงอายุเนี่ย ก็มีอยู่ 3 ข้อด้วยกันในงานวิจัยก็เขียนไว้ประมาณนี้ การฝึกอบรมทักษะก่อนวัยเกษียณ โดยทักษะที่ฝึกอบรมต้องตอบโจทย์แรงงานในอนาคตครับ การส่งเสริมอาชีพนอกระบบ เช่นเกษตรกรยุคใหม่หรือธุรกิจชุมชน การสนับสนุนธุรกิจสีเขียวเพื่อสร้างงานใหม่ที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัยด้วยกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดที่เราพูดถึงในวันนี้ครับ แรงงานผู้สูงอายุอาจดูเหมือนเป็นเรื่องของอนาคตครับ แต่ในความจริงแล้วโอกาสอยู่ในมือเราในตอนนี้ การสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีบทบาทในเศรษฐกิจไม่เพียงแต่จะช่วยลดผลกระทบปัญหาสังคมสูงวัยและการขาดแคลนแรงงาน แต่ยังเป็นก้าวสำคัญครับในการสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนของประเทศไทย สิ่งสำคัญคือเราต้องมองผู้สูงอายุไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้พึ่งพิงเท่านั้น แต่เป็นกำลังสำคัญในทุกภาคส่วน ทั้งในภาคการเกษตร อุตสาหกรรม และธุรกิจใหม่ เช่นธุรกิจสีเขียว การออกแบบนโยบายและมาตรการที่เหมาะสม จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราทุกคนต้องร่วมมือกันผลักดัน หวังว่าทุกคนจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะครับ ในหอกระจายแจ่มวันนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ